อันนี้จะเห็นแนว ตรงนี้ค่ะ ตรงนี้จะเป็นทวิตกลาง แล้วก็อันนี้ทวิต เราก็ กลิ้ง อันนี้พี่หงขีดจากข้างบนนะคะ ไม่ได้ทำแบบ แบบนี้จะใช้แค่กระโปรงทรง เอ แบบนี้ นะคะ วางอย่างนี้ พี่หงจะได้พื้นที่ตรงนี้ กับพื้นที่ด้านข้างเนี่ยค่ะ พี่หงจะไม่ใช้เส้นด้านข้างของกระโปรงนะคะ พี่หงจะออกไปอีกนิ้วนึง แล้วก็สะโพกก็ตี ตรงนี้เราจะตีตรง ไม่โค้งนะคะ จะตีตรง ถ้ากระโปรงบานๆเนี่ย ด้านข้างไม่ต้องไปโค้งนะคะ ถ้าโค้งแล้วตรงนี้จะโด่ออกมานะคะ เราตรงนี้เราด้านข้างเนี่ยเราตีตรงนะคะ ตีตรงไปหาปลายเลยค่ะ พี่หงก็จะได้พื้นที่ตรงนี้ เก็บ แล้วก็ส่วนนี้นะคะ นำมารวมกัน บวกกันได้เท่าไหร่ เราก็แบ่งเป็นเก็บ แบ่ง แบ่งให้มาเป็นทวิตนะคะ รวมกันได้เท่าไหร่ หน้า ขวาและซ้ายนะคะ แล้วทีนี้เราก็แบ่งเป็นสามช่องค่ะ เราก็จะได้เกล็ดแต่ละช่องนะคะ พอพี่หงได้เกล็ดแล้วเนี่ยค่ะ อันนี้ช่องกลางนะคะ แล้วก็กิ้ง กิ้งแค่แนวเอวไปก่อน อันนี้เอวเขาสามสิบสอง เราก็เช็คอย่างนี้นะคะ จากจุดนี้สี่นิ้วนะคะ ตรงนี้ได้แปดนิ้วนะคะ แปดนิ้วข้างบน แปดนิ้วข้างล่างก็เป็นสิบหก สิบหกข้างหน้า สิบหกข้างหลังก็เป็นสามสิบสอง นะคะ อ่ะ ทีนี้เราจะมาแต่งตัวทวิตกัน ตัวทวิตเนี่ยพี่หงจะทำเป็นจีบปล่อยลงไปนะคะ แล้วก็ แค่สี่นิ้ว จากตรงทวิตนะคะ แบ่งครึ่ง ตรงนี้เขาสามนิ้วนะคะ เราแบ่งครึ่งแล้วก็ ที่จริงจะไม่แบ่งก็ได้นะคะ แต่พี่หงกลัวกลัวงงไง แต่ถ้าพี่หงขีดพี่หงจะไม่แบ่ง ตียาวลงไปอย่างนี้นะคะ ตียาวไปสักแปดนิ้วเนี่ยค่ะ จากกึ่งกลางเนี่ยนะคะ แล้วก็จากทวิตเนี่ยนะคะ ลากไป ไม่ ไม่ต้องชนนะคะ ให้เขาแตกออกอย่างเงี้ยค่ะ คือที่แบ่งครึ่งเนี่ยเพื่อที่จะให้สองช่องเนี่ย เท่าๆกันอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเราก็วัดลงมาสี่นิ้ว สี่นิ้ว ตรงนี้คือส่วนที่เวลาเราเย็บเนี่ยค่ะ พอเย็บแล้ว ตรงนี้เราก็จะ ล็อกให้เป็นทวิตเนี่ยค่ะ ตรงนี้ทวิตเขาก็จะแตกออก โดยที่เวลาใส่แล้วเนี่ย ตรงส่วนข้างบนเนี่ยจะพอดี จะแนบ จะแนบสะโพกนะคะ จะไม่เหลือ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยก็จะไปเป็นทวิตแตก คือทวิตอันนี้ได้น้อย ถ้าทวิตสวยๆเนี่ยจะต้องสักหกนิ้ว นะคะ ช่องตรงเนี้ย ให้ได้หกนิ้วเนี่ยจะสวย คือหกนิ้วก็คือข้างละสามไง ข้างละสาม ข้างละสามอย่างเงี้ย ทวิตจะแตกสวย แต่อันนี้เขาได้น้อยไง ได้แค่สาม สามพอแบ่งครึ่งสองข้างก็ได้แค่นิ้วครึ่งใช่ไหมคะ พอนิ้วครึ่งก็ ก็จะน้อยไง เย็บลงมาแล้วเราจะต้องเย็บตรงนี้เก็บสะโพกสะโพกด้วย เพราะว่าสะโพกตรงนี้เขาจะกว้างกว่าเอวใช่ไหมคะ ก็จะได้แตกแค่นี้ คือแตกมาแล้วหายไปอยู่ตรงนี้จะแตกไม่ถึงชายข้างล่างนะคะ แต่ถ้าทวิตลึกๆเนี่ยเขาจะแตกแล้วแตกไปถึงชายข้างล่างเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เทคนิคในการทำทวิตแตกโดยไม่ต้องทำแพทเทิร์นนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ